สวัสดีทุกคนนะคะ กระแต๋วเองนะคะ วันนี้กระแต๋วก็มาเล่นเกมสล็อตโรม่าอีกแล้วนะคะ ด้วยทุน 450 บาทนะ ติดบัญชีไว้ติดอยู่ไว้สักนิดนึงนะ วันนี้เอามาเล่นข้างนอกนะคะ ระหว่างรอทำธุระเสร็จก็เลยหยิบขึ้นมาเล่นดู แล้วก็ อัดหน้าจอมาแชร์เพื่อนๆเห็นว่าจะอยู่ที่ไหนจะเล่นที่ไหน ก็สามารถแตกได้นะ <laughs> วันนี้ค่าแกลน 300,000 นะคะ ก็นับว่าใช้ได้อยู่นะ ค่าแกลนหลักหมื่นนะ เกินหลักหมื่นขึ้นไปเล่นได้นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะเอามาเล่นข้างนอกนะ อาจจะมี เสียงอย่างอื่นแทรกเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้สูตรสแกนสล็อตของเรา 80% พอดีพอดีนะ ปกติ ที่กระแต๋วเล่นนะคะ ก็ สูตรสแกนสล็อตก็ 80% ขึ้นไปนะ แต่ว่าวันนี้ 80 พอดีนะ ก็มาลุ้นกันนะว่าสูตรจะแม่นจริงหรือเปล่า ตอนนี้ มันยืนยันให้แล้วนะคะ เข้าฟรีสปินเรียบร้อย 450 บาทของเรา ตอนนี้ได้กำไรมา 350 แล้วนะ เรียบร้อยค่ะ เบ็ดก็ค่อนข้างหนักเลยนะคะ 75 บาทนะ นับว่าเสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าทุนหลักร้อยเองนะ เรียบร้อย คอมหนึ่ง จากการไม่มา น่าเสียดายนะเมื่อกี้ เรียบร้อยค่ะ มาอีกคอม2 เรียบร้อย 100 บาทนะคะ แต่ว่าสวยงามได้ แบบ เริ่มต้นได้สวยงาม ประมาณนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ 1,000 แล้วนะคะ อย่างรวดเร็วนะ จะหยุดก็ได้นะ เพราะว่า ออกมาข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราจะไปกันต่อนะ มันยังไม่สะใจเท่าไหร่ ให้ คุ้มค่ามื้อเที่ยงหน่อยวันนี้ <laughs> ให้มีเงินจ่ายค่ามื้อเที่ยง และเหมือนเดิมนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตรสแกนสล็อตจากกระแตวนะ เป็นสูตรฟรีนะคะ สำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะ สูตรใช้ฟรีนะ เป็นสูตรที่จะสแกนอัตราชนะของแต่ละเกมนะว่าเกมนี้อัตราชนะเท่าไหร่ยังไงนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ มันจะคำนวณให้เองเสร็จสรรพเลยนะ ไม่ต้องไปคำนวณเองนะ ก็ถ้าหากคนไหนสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าขอรับสูตรฟรีจากกระแตวนะ แล้วก็กดไลค์กับกด Subscribe นะ เหมือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กระแตวด้วยนะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ จากนั้นแคปหน้าจอนะ ตรงที่ตัวเองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ส่งมาที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ขอเข้ามากันเยอะๆได้เลยนะคะ ไม่ว่านะ free spin รอบนี้อยู่ทุนนะจากรอบแรกนะ ที่ได้ 1,000 นะ แต่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะ 1,100 ค่ามินิไม่ขยับเลยนะวันนี้ น่าจะแตกหนักแทนนะ ไม่แตกนิดๆนะ <laughs> พูดอะไรกำกวม อยู่ข้างนอกนะเนี่ย 100 บาท โลเต็มเต็ม 755 โลเต็มหน้าบิ๊กวินเลยนะคะ 800 โอ้โห สุดยอด 1,800 แล้วนะคะ ตอนนี้ ขยับขึ้นมาอย่างรวดเร็วอีกแล้วนะ ค่าแกรนขยับขึ้นเรื่อยๆนะ วันนี้ค่าแกรนมา ช่วยเสริมนะ ก็ดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าค่าแกรนมันขยับขึ้นตลอดเวลาก็ เล่นได้เลยนะ แต่ว่าค่าแกรนจะต้องมากกว่า 10,000 ขึ้นไปนะ ถ้าแบบ กะให้ชัวร์ว่าเล่นได้นะ ตอนนี้ได้ free spin อีกแล้วนะ ครั้งที่3แล้วนะ free spin 4 ครั้ง นึกว่าจะไม่ได้เลยนะ ถึงจะเกลือแต่ว่าถ้ามองในแง่บวกก็คือ โอ้โห ไม่เกลือแล้วค่ะ ดอกเมื่อกี้ เน้นๆเลย 1,000 เอาสิ <laughs> 1,000 ถ้วนนะ ขยับมา 2,400 แล้วนะ จะไปต่อหรือพอสำนี้ ก็ต้องไปต่ออยู่แล้วนะ กดไปแล้วเรียบร้อย วันนี้น่าจะได้กินข้าวเที่ยงเป็นหูฉลามนะคะ <laughs> ให้แตกเยอะๆหน่อยนะ เผื่อจะได้เอา กำไรที่ได้นะมาเป็น รางวัลแจกเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เงินที่ได้บางครั้งนะ ก็เอามาแจกเพื่อนๆนี่แหละค่ะ แล้วก็มีสุ่มแจกสำหรับสมาชิกนะ แบบไม่ต้องร่วมกิจกรรมก็มีมานะคะ เรียกได้ว่ากำไรนี้แทบจะส่งคืนท่านผู้ชม <laughs> และสมาชิกกันเลยนะ องุ่นมาสวยๆ ตอนนี้เพิ่มเบ็ดแล้วนะคะ 150 นะ โอ้โห 700 เต็มๆค่ะดาบ มาสวยขนาดนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ระหว่างนี้ free spin โอ้โห มงกุฎ แฮน่าเสียดาย มงกุฎเกือบเข้าเมื่อกี้ 1,100 นะคะ เข้า free spin 5 ครั้ง คิดว่า free spin ครั้งนี้จบก็ จะได้หยุดหรือเปล่า มันยังไม่สะใจ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าแตกเท่าไหร่ ถ้าแตกเยอะก็จะจบนะ แต่ถ้าไม่ขยับขึ้นมาจากที่มันได้ 1,000 เมื่อกี้ก็ไปต่อนะ ก็จะได้ไปธุระต่อพอดี โอ้โห โล่ 1,800 What โล่ 1,800 ค่ะ โอ้โห เต็มเต็ม big win 1,800 สวยงามมากค่ะ <laughs> แตกหนักเลย ได้จบคลิปเลยนะ เน็ตไม่เสถียรนะ เพราะว่าเอามาเล่นข้างนอก <laughs> หมุนกันไปนะ โอเค ระหว่างนี้ก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตรสแกนสล็อตฟรีก็ สามารถทำตามกติกาที่กระแต๋วได้อธิบายไปในต้นคลิปได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นสูตรฟรีนะสำหรับสมาชิกก็ทำตามเงื่อนไขนะ จะมีแอดมินหรือว่าตัวกระแต๋วเองจะเข้าไปตอบนะคะในบางครั้งนะ ทำตามกติกาเสร็จปุ๊บก็รอรับสูตรฟรีไปได้เลยนะคะ ระหว่างรอหมุน โอเคสำหรับคลิปนี้กระแต๋วขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ได้เงินมา 6,000 นะ กำไร 6,000 เต็มๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ